สวัสดีครับ คลิปถ่ายเย็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ วันแรกที่เด็กๆมาถึงที่บ้านนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นเฉพาะลูกชายของ Arnold ทั้งสี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีละตัว ตัวนี้นี่ น้อง Porsche นะครับ หรือว่าคุณแม่ตั้งชื่อใหม่ว่าน้องดอลล่าร์นะครับ ตัวนี้ใครเอ่ย อันนี้น้อง Moose น้อง Moose นะครับปลอกคอสีแดง น้อง Moose น้องดอลล่าร์ปลอกคอสีเขียว นะครับ อันนี้น้อง Almond ขวัญใจพ่อฟอนนี่ ให้พี่มิ้นถ่ายรูปอุ้มไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้อีกนะครับ แล้วก็นี่น้อง น้อง Huck สุดหล่ออยู่ไหนลูกมานี่ น้อง Huck มานี่หน่อยครับ น้อง Huck มานี่หน่อยลูกมาทักทายคุณแม่หน่อยครับ น้อง Huck ทักทายคุณแม่ นี่ทักทายคุณแม่หน่อยจิ น้อง Huck ขี้อ้อน เมื่อกี้นอนหนุนตักกันตั้งนานนะฮะ เมื่อ ทั้งสี่ตัว ลูกชายหนูทั้งสี่ตัวก็มีรูปร่างที่เท่าๆกันนะครับ มีใบหน้าแล้วก็โครงสร้างที่ ไม่ได้แตกต่างกันนะฮะ สีขนก็ ดำสนิทเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มีว่างอยู่น้อง Almond นะฮะ ที่ผมชอบโพสต์ Facebook บ่อยๆนะครับ ให้ดูน้อง Almond ชัดๆ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้น้อง Moose น้อง Almond อยู่นี่ ปลอกคอสีน้ำเงิน น้อง Almond นะฮะ โตมาทั้งสี่ตัวก็จะ มีลักษณะที่คล้ายกับคุณพ่อนะครับ อาโนนะฮะ พี่อาโน พ่ออาโนนะฮะ ตอนนี้เล่นกันแล้ว อ้าว น้องดอลล่ารังแกน้อง Almond เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะ ปิดก่อน ปิดประตูก่อน เด็กๆก็แข็งแรงนะฮะ สมบูรณ์ตัวเท่าๆกันเลย นะครับ ตอนถ่ายรูปอาจจะดูแตกต่างกันเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ลูกสุนัขทุกคนทุกตัวเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่าเวลาถ่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมกล้องนะฮะ เงยหน้านิดนึง ก้มหน้าหน่อยนึง หันไปทางซ้าย หันไปทางขวา หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะถ่าย สาวๆให้ดูนะครับ